ตัวนี้เป็น โคมแขวนนะครับ ก็คือเอาไว้ใน ด้านในบ้านได้ครับ ส่องสว่าง ก็มันปรับสีได้นะครับ ไล่ยุงได้แล้วก็เป็น สีขาวธรรมดาก็ได้ นี่ฮะผมจะปรับให้ดูนะครับ นี่นี่เป็นสีขาวนะครับ กดอีกที ก็เป็นไฟไล่ยุงครับ ตัวนี้ก็ใหญ่ครับ น่าจะประมาณความกว้างน่าประมาณสัก สี่สิบห้า ห้าสิบเซน สี่สิบห้าเซนได้ เดี๋ยวนะ ไม่มีตลับเมตรวะ อ่าก็ประมาณนี้แหละครับ เป็นออโต้นะครับ อันนี้เป็นด้านหน้า ตัวนี้ก็เป็นด้านด้านหลัง นี่มาติดให้ลูกค้านะครับ ยังติดไม่เสร็จ แล้วก็มีรุ่นพันวัตต์ด้วย ตัวนี้ใหญ่มาก ก็เดี๋ยวจะถ่ายคลิปให้ดูนะครับ ช่วงกลางคืน เพราะก็ติดมืดละ โอเคครับ ครับ ตอนนี้ก็กลางคืนแล้วนะครับ ก็ติดตั้ง เสร็จไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดู นี่เป็นโคมนะฮะที่ติดไว้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดตัวฮะ ที่นี่ติด เจ็ดตัว เป็นโคมไฟพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ ติดที่ เล้าไก่ แล้วก็ด้านนอกก็จะเป็นไฟไล่ยุงนะครับ นี่ฮะ สว่าง สว่างมาก นี่ฮะ แบบเห็นชัดเลย แล้วเดี๋ยวพาไปดูนะครับ ไปรุ่นพันวัตต์ อันนี้ดู ไฟไล่ยุง เดี๋ยว เดี๋ยวดูตรงนี้กันนะ นี่ฮะโคม ดูความสว่าง ไอ้ตัวนี้ถ้าเราติดสูงอะมันก็จะยิ่งกระจายนะครับ แสงจะกระจายจะสว่าง จะกว้างกว่านี้ ตอนนี้ก็ นี่เป็น ไฟไล่ยุงครับ เห็นลูกค้าบอกว่าจะเอาหมูมาลงนะครับ ตรงนี้ ห้าตัวครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าตัว ปรับสีได้นะครับ ตัวนี้เป็นออโต้หมดเลย ก็คือมืดปุ๊บก็ไฟติด แล้วก็ฝั่งนู้นอีกหนึ่งตัวนะครับ ไฟไล่ยุง ทีนี้จะพาไปดูตัวพันวัตต์ ไอ้ตัวที่ติดข้างบนสองตัวนี้คือ สองร้อยวัตต์นะครับ บ้าน บ้านนี้คือโซลาร์เซลล์ทั้งระบบเลยนะครับ ตัวนี้สองร้อยนะครับ ด้านหน้า ตัวนี้ก็จะมี ไฟโคมแขวนอีกตัวหนึ่ง แล้วก็ที่นี่ก็คือเคยติดตั้งชุด สองหมื่นห้าพัน นะครับ ใช้กับ เอ่อหุงข้าวได้นะฮะนะฮะก็ลูกค้าก็ เปิดไฟไว้ดวงหนึ่งก็คือข้างในไม่เปิดเพราะว่าตอนนี้แมลงเยอะครับ แมลงเยอะ อันนี้ก็ไม่รู้ซื้อที่ไหนนะฮะไอตัว สามเหลี่ยมเนี่ยก็แป๊บเดียวก็ดับ ไอตัวนี้เป็นรุ่นพันวัตต์นะครับ ติด ช้างเอาบันไดมาแหงนหน้าตัวนี้ขึ้นด้วย เพิ่งติดวันแรกครับ ไม่ได้ชาร์จเลย อันนี้ก็จะสว่างหน่อย เดี๋ยวจะให้ดู เอาบันไดมาด้วย จะให้ดูว่า ปรับขึ้นแล้วไฟจะได้ไกลแค่ไหนนะครับ โอเค สว่างหมดเลยฮะ ลูกค้าประทับใจมาก บอกว่าอยู่มืดมาหลายปี ติดทีลงทุนทีคุ้มเลยครับ ใช้ของที่อื่นอาจจะไม่ได้ทั้งคืนนะครับ ถ้าของทางร้านถ้าไม่ได้ทั้งคืนก็คือเปลี่ยนให้อย่างเดียวครับ ไม่มีข้อแม้อะไรเลย หรือเสียหรืออะไรในรับประกันก็คือเปลี่ยน อ่ะ ใช่แล้ว จะเห็นว่าเก็บเงินอีกครับ จะติดให้ รอบสวนเลยครับ จะเอาวัวเอาหมูมาลง ดีๆเด้อระวังล้ม อ่ะพอ โอเค วางไกลขึ้น โอเคครับ สนใจติดต่อได้นะครับ ที่เพจหรือว่า เออ ที่เพจดีกว่าครับ ทักเข้ามาคุยกัน โอเค อันนี้ก็คือมี ติดตั้งก็มีค่าบริการนะครับ อาจจะสองร้อยสามร้อยอะไรอย่างเงี้ยครับ ไม่ใช่ต่อตัวนะครับ ทั้งหมด เอาไปให้ลูกน้อง อาจจะขอค่าน้ำมันนะ ถ้าไกล ถ้าไม่ไกลก็ไม่ไม่คิดอะไรเพิ่มครับ โอเคครับ สนใจติดต่อได้นะครับ เพจโซล่าเซลล์โคราชสวัสดีครับ